สวัสดีค่ะพ้อกันอีกคือเก่าเนาะค่ะ กับป้าบนคนอีสาน มื้อนี้ป้าบนคนอีสานก็ได้มาติดตาม คุณลุงสมอาจเนาะค่ะ เพิ่นไปไฮ่ไปจูดขี้ยางไฮ่พันเก่าค่ะ เพิ่นก็จ่มว่า ผู้เฒ่าผู้ขาทุกข์ผู้ขายาก บ่ให้โชคให้ลาภผู้ขาบ่เพิ่นว่าค่ะ เพิ่นก็จูดขี้ยางลุกบึ้มบึ้มอยู่ค่ะ ก็มีแม่ญิงผู้เฒ่าผู้หนึ่งผู้เก่าค่ะ เพิ่นฝันมาตั้งแต่อายุเพิ่น15 ปี แม่ญิงคนนี้เพิ่นก็เคยให้โชคให้ลาภถืกมาเทื่อหนึ่ง ย้อนไป 15 ปีพุ้นค่ะ เฮาก็มาฝันเห็นแม่ญิงคนนี้ค่ะ เพิ่นจูดขี้ยางไป เป็นขี้ถ่านเป็นเถ้า สิกลับเป็นโชคเป็นลาภแนวใดค่ะ กลับไปเบิ่งเอานำกันเนาะ ขี้ถ่านไฟสิกลับให้โชคแนวใดค่ะ กลับไปติดตามเบิ่งเรื่องราวความฝันของลุงสมอาจนำกันค่ะ สวัสดีค่ะ คุณลุงค่ะ ลุงสมค่ะ
สวัสดี
สวัสดีค่ะ คุณพ่อค่ะ
มื้อนี้ก็ได้ยินข่าวว่าลุงฝันอีกเนาะค่ะ ฝันเที่ยวนี้ก็ได้ยินเพิ่นว่าเด็ดคักค่ะ เด็ดกว่างวดเบิ่งหัน เรื่องราวความฝันของคุณลุงนี่สิเป็นจังไดค่ะ กะไปติดตามนำกันเนาะค่ะ กับคุณลุงสมอาจค่ะ บอกให้ท่านผู้ชมฟังหน่อยค่ะ ลุงฝันจังไดเนาะ
ตอนน้ำฝันกับฝันคืนนี่ ฝันว่าได้ไปสถานที่เก่าๆ เป็นไฮ่เก่า แต่ก่อนเป็นไฮ่เจ้าของก็ได้ขายมาแล้ว ว่างหั้น
ค่ะ
ก็ยังเสียดายอยู่ ก็ได้อธิษฐานปรารถนาในความฝันนั่นล่ะ เว้าว่าสาธุให้เลขให้เบอร์มันถืก พอได้มาซื้อดินซื้อไฮ่คืนแหน่เด้อว่า ย่างเลาะขึ้นมา นำไฮ่ของไฟไหม้ป่านี่หยังแล้วมันก็เป็นแปน
ค่ะ
มาพ้อ มาหม่องกกยางใหญ่ต้นนึงมันโค่นไว้แล้ว แต่กี้มันโค่นกกยางใหญ่ต้นน่ะ บัดมีแม่ใหญ่หนึ่ง คนใหญ่ๆ ดำๆ คนใหญ่ แม่ใหญ่บ่แม่นว่าอ้วนเด้อ คนใหญ่ ฮึกๆ อยู่ ลาวว่า ห่วย แถวเด็กมันก็บ่ยากแล้ว ลาวว่านะ แกเอาเกล็ดขี้ยางนั่นนะว่า จะไปจูดไฟแล้วว่า
ค่ะ
ก็ได้กกขี้ยางมาแกะเอาเกล็ดเอากาบมันนั่น
ค่ะ
มาเรียงกันไว้จูดปาด ไฟลุกบึ้ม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 อยู่ เหิงเติบมันมอด มันก็เหลือเป็นถ่านมันแดงจึ่งขึ่งอยู่ ก็เบิ่งเลข เป็นเลขแล้วเว้ย เว้ากับหมู่กับหลาน เป็นเลข เป็นเลข ว่าเบิ่งคักๆ เลยว่าซั่น
ค่ะ
อยู่ทางหลังนั่นก็ว่ามัน 782 ตัวข้างหลังน่ะ
782
เออ แต่ว่าเป็นหกตัว ว่าเป็นทางหน้าว่าเป็น 727 782เป็นเลข6ตัวเลย
727
7
782
เออ
โอ้ย หกตัวแดงจึ่งครึ่งเลยบ่คะคุณพ่อ
6 ตัว เออบานนี้เว้าพากันเบิ่งว่าเบิ่งคักๆแล้วครับบัดมีคนขี่รถมานำทางมาจอดว่าเขาเฮ็ดหยังอยู่หั่นบ่ว่าได้ยินเสียงเขาเว้าก็เลยฟ้าวฮุบเอาเลขเลย ฮุบเอาเลข
ฮุบฮุบฮุบเอาเป็นขี้ฝุ่นบ่
เออไปขี้ฝุ่นฮุบเอาเลยบ่ให้หมู่มาเห็นนำ
ค่ะ แต่ว่าขี้ฝุ่นนั่นโตแดงจึงคืง
เออตัวถ่านมันนั่น
พ่อคนมาบ่
เออ
ลุงก็ฟ้าวฮุบเอา
เออฟ้าวฮุบเอาย้านเขามาเห็นนำ
ย่านเขาหู
เออย้านเขารู้ว่าเฮ็ดหยังอยากอายเขาว่าน่ะ
ค่ะ
เพราะว่าผู้นั้นก็เป็นเจ้าของไร่เขาเดี๋ยวนี้นะ
อ๋อเป็นเจ้าของไร่ปัจจุบัน
ค่ะค่ะ
เออเจ้าของไร่ปัจจุบัน
เพราะว่าย้านเขาว่าไปเฮ็ดหยังอยู่ไร่เขาจั่งซี้บ่คะ
เออย้านเขาว่า กับย้านเขารู้นำ
ค่ะ
ค่ะ
อยากอายเขานี่ล่ะว่าไปเฮ็ดเลขเฮ็ดเบอร์นี่อยากอายเขา
ค่ะ
แต่ว่าฝันแล้วบัดหูเมื่อขึ้นมา มานั่งคิดอยู่ฝันเลขตัวนี่ว่าก็ไปหากระดาษหาสมุดดินสอมาเขียนไว้แต่กลางคืนแต่ดึกๆแต่ว่ามันสิคิ้วหรือบ่คิ้วก็บ่จักคือกันล่ะพิจารณา
ค่ะ
ฟังเบิ่งเอาพิจารณาแปลเบิ่งเอา
ค่ะ
ค่ะ
จับใส่กันเอา
ก็น้อยนักน้อยหนาเดะค่ะคุณ
ค่ะ
เออ
พ่อที่คนฝันสิจำเลขได้ตั้งหกตัวทั้งหกตัวนี่
ว่าเป็นเห็นจักซั่นล่ะ
สมัยแตะกี้ เนาะลุงเนาะก็สิเป็นต้นยางเนาะ
เออต้นยางใหญ่มันโค่น
บ้านนี้เพิ่นก็สิถากเป็นหลุมแม่นบ่ค่ะ
เออจ่อไปขุมขี้ยางจูด
บ้านนี้ก็จูด จูดแล้วเพิ่นก็เอาโพะ
เออ
มาหมอดเนาะหักงาไม้เนาะ
เออ
สีใบเป็นๆก็มาหมอด สมัยคุมื้อนี้เด็กน้อยสิบ่จักนะลุง
พ่อบ่จักดอกว่าขุมขี้ยาง
เป็นจั่งใดเนาะลำบากปานใดเพิ่นก็ซื้อกันเนาะน้ำมันเนาะ
เออ เออ
สมัยแต่พ่อแต่แม่ ก็เกิดทันเพิ่นอยู่ค่ะ มอดมอดแล้ววันนี้ไหม้จนเป็นถ่าน
ไหม้จนเป็นถ่าน
ก็เกิดโตเลขขึ้นมา
เกิดปรากฏเห็นเป็นตัวเลขขึ้นมา
ค่ะ
ก็จังว่าได้เบิ่งกันแต่ว่าตัวเบิ่งชัดเจนอีหลีคือ82 782ทั้งหลัง
สามตัวท้ายเนาะค่ะเนาะ
ค่ะ
สามตัวท้าย
ก่อนสิเห็นตัวเลขนั่นก่อนลุงสิจูดนั่นได้อธิษฐานบ่ได้จมได้เว้าอันนั้นอันนี้แน่บ่ค่ะ
เลยกับเพียงแต่บอกเท่า อธิษฐานว่าให้บอกเลขบอกเบอร์เด้อพอได้ซื้อให้ซื้อดินคืนแน่ว่าซั่นได้ญาติเนี่ย
ค่ะ
เขาเว้าเท่านั้นล่ะ
ค่ะ
บัดนี้ก็มีผู้หญิง
มีผู้หญิงผู้เฒ่าร่างใหญ่
ร่างใหญ่ ปรากฏขึ้นมาเลย
เออปรากฏขึ้นมาเลย
ปรากฏขึ้นอยู่ในกกยางบ่ค่ะ
อยู่กกยางอยู่กกยางโคนนั่น
ค่ะ
มันโคน
สมัยแตะกี้สิต้นใหญ่เลยเนาะบ่น้อยเด้เนาะ
ใหญ่ เดี๋ยวกกยางใหญ่เดี๋ยวแต่กี้
โค่นลงแล้ว
เพราะว่ากกยางอยู่ไร่มันหลายแต่กี้
ค่ะ
บ่ฝันแล้วก็ ก็มาเขียนไว้วังสิแจ้งวังตี 3หันโทรเฟซไปหาอันนี้ วันนี้ รถตลาดเขาพวกเที่ยวมาจนได้ซื้อเนี่ย
ซื้อลอตเตอรี่
ค่ะ
ได้ตั้งลอตเตอรี่เนี่ย
เนาะค่ะ
ค่ะลุงเพิ่นก็
782
มั่นใจเนาะค่ะเพิ่นก็ซื้อไว้ล่ะค่ะใบหนึ่ง
ครับ ทราบตามความฝัน
ค่ะ
ค่ะ
เจ้าของก็ซื้อเสี่ยงไว้เนาะค่ะเนาะ
ซื้อเสียงไว้ที่มันเป็นจริง
ค่ะ
ค่ะ คุณพ่อเพิ่นก็ได้แต่
จริงบ่จริงกันตอบบ่ถูกแล้วของหมดนี่
ความฝันเนาะลุงเนาะ
ยังว่าฝัน
ค่ะ
ค่ะ ลอตเตอรี่ของคุณพ่อเพิ่นก็ได้แต่เลขท้ายค่ะท่านผู้ชม สามตัว หาหกตัวมันบ่มีเนาะค่ะคุณพ่อเนาะ
บ่มีดอกหาบ่ตรงจักเที่ยดอก6ตัว
หกตัวก็272
782
อ๋อ 782
ลุงหาบ่
ก็
ก็ซ้ำนี่ล่ะ
พอได้ตรงก็คือ782เนาะค่ะ
ได้ตรงกับทางท้ายมัน
ค่ะถ่าย
ค่ะ
ทางหน้ามันบ่ตรงบ่มีบ่เห็น
ได้ตรงค่ะ
ค่ะ ก็ถือว่าเราฝัน ก็ว่าแม่นฝันคักเนาะคุณพ่อเนาะ
ก็ว่ามันฝันคักละจื้อได้คัก
จนได้มาซื้อลอตเตอรี่ไว้เนาะ
จนได้ซื้อไว้สั่งโทรเขาซื้อมาให้แต่ดึกพุ่น
ค่ะ ก็จั่งใดก็ให้คุณพ่อนี่เพิ่นลองเสี่ยงเบิ่งอีกเนาะค่ะท่านผู้ชมเนาะ ทางเดี๋ยวสิมาติดตามโค้งสุดท้ายอีกรอบหนึ่งค่ะว่า
โค้งสุดท้ายจะมาอีก
ตัวเลขของคุณพ่อที่เพิ่นฝันคักโตแดงจึ่งครึ่งคักปานนี้สิได้โชคได้ลาภหรือสิอยู่หม้องเก่าบ่ คุณพ่อเพิ่นสิมีสิทธิ์สิได้ไร่คืนบ่ ในเรื่องจริงเนาะคุณพ่อเนาะก็อยากได้ไร่ได้
อยากได้ดินคืนอยู่
อยากได้ดินเราคืนเนาะ เพื่อเพิ่นมาให้โชค เพื่อว่าเพิ่นอยากให้เราไปกลับไปเป็นเจ้าของอีกเนาะค่ะเนาะ
เดี๋ยวเพิ่นให้โชค แม่น
เพราะว่า
อย่าเจ้าที่เจ้าฐานเพิ่น
ค่ะ
ผู้หญิงร่างใหญ่ก็สิแม่นผู้
เดือดตนสงสาร
เจ้าที่
เจ้าที่
เจ้าที่เจ้าฐาน
ค่ะ
ค่ะ
อาจแม่นเจ้าที่เพิ่นอาจว่าเพิ่นฮักคุณลุงเนาะอยากให้ได้ให้คืน
แต่ว่า เว้าความเก่าตั้งแต่ข้าวเป็นเจ้าของไร่พันนั่นอยู่แต่มาใหม่ๆแต่โดนน่ะหลายปีมาก็แล้ว
ค่ะ
ยังจื่อได้อยู่ความฝันตัวนี้ ฝันเลาะไปวางเหงาย่างโคนหันเห็นแม่ใหญ่ย่ำดำผู้เก่านี่ล่ะ
อืม
เราว่าคันอยากได้ลงมาเอาเด้อเราว่า
โอ้คุณลุง
มันเป็นกำไลแขนเป็นกำไล ทอง
คนจริงลูก
เขาบ่หันไปเอาแล้วของญาติ
ค่ะ
ตื่นขึ้นมาก็เพิ่นบอกไปเอาของดีก็บ่หันไปแล้ว
กัน
ย่านเนาะค่ะ
บอกความเก่านะตัวนี้เป็นอดีตฝันแต่
ค่ะ
ค่ะ
เก่าๆยังจื่อได้บ่ลืมเท่าเดียวนี่
ค่ะ
บ้านนี้ก็มีหญิงผู้นี้ก็ผู้เก่าบ่ลุง
อยู่ไห้พันนั่น ผู้เก่า คนใหญ่ๆดำๆ
ค่ะ ก็แปลกฝันมานี่ดนแล้วได้เนาะลุง
แม่น โอ้ยฝันจักสิว่าจักปีตั้งแต่เข้าอายุ ประมาณ15-16 ปีความฝันตัวนี้ยังจื่อได้อยู่
มีหญิงผู้นี้
แม่ยังผู้นี้
ค่ะ
ก็แน่นอนล่ะเนาะคุณพ่อเนาะ เพิ่นก็เป็น
แต่ว่าเท็จจริงก็ตอบบ่ถือละม่วนนั่นบาด
ค่ะ
ค่ะ
ทั้งหน้า
เพิ่นก็สิอยู่หั้นล่ะค่ะ อยู่กับกกยางใหญ่นั่นล่ะเนาะ
อยู่คงย่างไงหั่นล่ะ
ค่ะ ก็ให้
แต่ว่าเดี๋ยวนี้มันให้ผู้รู้รับแปลนไปเบิดละเดี๋ยวนี้
ค่ะ
ค่ะ
บ่มีกงย่างคือเก่าแล้วเดี๋ยวนี้
แต่ว่า ก็คิดว่าเพิ่นสิอยู่หั้นคือเก่าล่ะค่ะ เพราะว่าคุณพ่ออธิษฐานปุ๊บเพิ่นก็ปรากฏตัวให้เห็นปั๊บเนาะ
แม่น แม่น เออ
ก็บอกเลยหกตัวแดงจึ่งครึ่งค่ะท่านผู้ชม ก็ให้ท่านผู้ชมนี่พิจารณาเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ความฝันของคุณพ่อมีหยังเพิ่มเติมอีกบ่คะ
ก็เบิดเท่านี้แหล้วมันก็หูเมื่อแล้วก็บ่ได้บ่ฝันอีกบัดแต่
ค่ะ
ค่ะ
มันฝันก็บ่พอสิเป็นเรื่องเป็นราวบัด
ค่ะ
ค่ะ
สำหรับคลิปนี้ก็ขอขอบคุณคุณพ่อสมอาจหลายๆค่ะที่มาให้แนวทางตัวเลขแนวทางความฝันกับท่านผู้ชมของเราค่ะก็ขอให้คุณพ่อกับท่านผู้ชมของเรานี่โชคๆหมานๆร่ำๆรวยๆค่ะ ขอบคุณค่ะ
ค่ะ ขอบคุณค่ะ
สาธุโชคมาน
ค่ะ มาสรุปตัวเลขของลุง สมอาจเนาะค่ะ คุณพ่อสมอาจ เพิ่นฝันว่าได้ไปจูดขี้ย่างค่ะ มีหญิงคนเก่าผู้เฒ่าผู้เก่า สมัยเพิ่น16 ปี15 16 ปี เพิ่น กะบอกถือมาแล้วค่ะ อยู่โตนย่างโตนบักใหญ่ เพิ่นมองเพิ่นอยู่ค่ะ ลุงสมกับไปจูดขี้ย่างก็ได้อธิษฐานค่ะ ว่าอยากได้ให้คืน ผู้หญิงก็ปรากฏขึ้นค่ะแม่หญิงผู้เฒ่าผู้นั้นค่ะก็ปรากฏโตขึ้นยืนอยู่ค่ะ พ่อจะจูดขี้ย่างแล้วขุมขี้ย่าง สมัยตะกี้เนาะค่ะ กสิบ่จักกันค่ะ จูดมาแล้วก็ลุกเป็น เถ้า หมอดลง เป็นขี้เถ้าเป็นขี้ถ่านค่ะ ก็เห็นเลขตัวแดงจึงคืงค่ะ เลขตัวแดงจึงคืง เป็นเถ้าแล้วเนาะค่ะ เลขลุงเห็นกะ727782ค่ะ เพิ่นเห็นตัวนี้ค่ะ ลุงก็เลยสั่ง ให้เขาเอาลอตเตอรี่มาขายให้ค่ะ พันบ่ตรงกันค่ะ ลุงเพิ่นก็ซื้อ 471782ค่ะ ตัวนี้ลุงซื้อไว้แล้วค่ะ 471782ค่ะ ลุงเพิ่นซื้อเนาะค่ะ เพิ่นอยากได้727782เพิ่นเห็นอยู่ในขี้ถ่านไฟค่ะ ตัวนี้ค่ะ หาบ่ได้เนาะค่ะ มาได้471782ค่ะ เพิ่นซื้อแล้วค่ะ วันที่ 16 พฤศจิกายน พ.ศ. 2566 อย่าลืมกดติดตามป้าบนคนอีสาน กดไลค์ กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจให้ป้าบน คนอีสานนำแน่เด้อค่ะสำหรับคลิปนี้ป้าบนคนอีสานก็มีเพียงส่ำนี้ คลิปหน้าพ้อกันใหม่โชคโชคหมานหมาน ร่ำร่ำรวยรวยกับ ตัวเลขของลุงสมอาจเนาะค่ะ สวัสดีค่ะ